เอาไปหมด ความฮักที่เคยสดชื่น อ้ายไว้กับความขมขื่นแล้ว
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่าครับวันนี้ครับวันนี้ก็เดินทางมาหาลูกค้านะครับอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ
นะครับ
อันนี้คือลูกลูกค้าตัวจริงนะครับอ่าพี่ลั่นเนาะ
ลั่นครับ
อ่าพี่ลั่นนะพี่ลั่นนะครับอ่าผมถามพี่ลั่นนะอาชีพพี่ลั่นยังไงครับ
ไอ้ทำเกษตรกับไอ้ขายลอตเตอรี่ครับค้าขาย
ค้าขายเกษตร
ครับ
ปลูกยังไงปลูกยัง
ปลูกข้าวโพดปลูกขิง
ปลูกข้าวโพดปลูกขิงเนาะเราขายลอตเตอรี่อยุ่กรุงเทพนะครับแล้วที่ว่าได้มาเฮ็ดโปรโมชั่นของจอนเนี่ยจากหยัง
ครับ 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 ไอ้ไปพ่อห้างเหตุไอ้เฟซบุ๊กครับ
เด็ดบุญนะครับเนาะใส่โปรยังไงโปรยังครับโปรยัง
ครับ โปรสี่ เก้าเก้าไม่ต้องค้ำ
สี่เก้าสี่พันเก้าร้อยสิบเก้าเนาะบ่บ่ค้ำนะครับบ่ค้ำนะครับแล้วออกได้ออกรถรุ่นไหนครับรุ่นไหน
ครับ ไอ้ โตโยต้าไอ้แคป
ตัวตัว ครับตัวต่ำเนาะนะครับตัวต่ำสียังไง
ตัวตั้มครับ สีขาวครับ
สีขาวเนาะครับเนี่ยคือลูกค้าตัวจริงครับที่มาลงเมืองทีนะครับถ้าลูกค้าทางเมืองเลยนะครับหรือถ้าพี่น้องที่ได้เบิ่งคลิปนี้นะครับอยากซื้อรถใส่โปรสี่เก้าเก้านะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับบ่ต้องค้ำนะครับอาชีพค้าขายตลาดนัดนะครับแล้วก็อาชีพเกษตรกรนะครับหรือขายลอตเตอรี่นะครับทางเมืองเลยนี่จะขายลอตเตอรี่หลายนะครับ
ครับ
ออกรถได้ครับอ่า
อาชีพหลักกันครับ
ครับผมอ่ะรบกวนพี่เชิญชวนอ่าเพื่อนพี่น้องทางเลยไปซื้อรถนะอ่า
ครับไอ้ห้องนี้น้องที่สนใจก็ไอ้ติดต่อทางศูนย์โตโยต้าได้นะครับ
แก่นนครสาขาบานอนท้าจรครับท้าจรเด้อ
ครับจอน
นะครับอ่า
โอสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าไม่ต้องค้ำนะครับ
อ่างั้นไม่ต้องค้ำครับซื้อง่ายขายคล่องนะครับอ่าส่งฮอดหมองเลยบริการฮอดหมองเลยนะครับอ่าจังได้กับฝากติดตามนะครับเด้อเพจนะครับของจอนนะครับขายรถโตโยต้าป้ายแดงนะครับการวันนี้ก็ขอขอบคุณมีร้านนะครับเนาะที่ใช้บริการนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมครับ